สวัสดีครับ The Gadget Life นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง Z Flip เจ็ด ซึ่ง Z Flip เจ็ด ที่เราเอามาโชว์ในจอนี้มีทั้งสีดำ สีปกตินะครับ แล้วก็สีมิ้นท์ ซึ่งเป็นสีที่เราอยากได้มากที่สุดนะครับ อยู่บนจอเรียบร้อยแล้ว Z Flip เจ็ด สีมิ้นท์เป็นสีพิเศษนะครับ ซึ่งในกล้องอาจจะดู ถ้าเกิดบางแสง แสงประมาณนี้อาจจะดูเกือบเป็นสีฟ้าเลยก็ได้ นะครับ ซึ่งมีความสวยมากๆ ผมชอบความสีสีอ่อนเนาะ แล้วก็ชอบความที่มันเป็นผิวแบบนี้นะครับ เป็นเหมือนลายเนื้ออลูมิเนียม แล้วก็มีสีเคลือบคล้ายๆ Z Flip หก หรือ Z Flip ห้า สีพิเศษนะครับ ซึ่ง รู้สึกว่ามันสบายตาดีนะครับ อันนี้เข้าใจว่าเป็นการเคลือบสีแบบ powder coating เพราะว่า powder coating คือใช้สีที่เป็นละอองในการเคลือบลงไปตรงเนื้อนะครับ แต่ว่าถ้าของ Z Flip เจ็ด สีธรรมดานะครับ จะเป็นสีแดง สีดำ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ Navy สี Jet Black แล้วก็ Coral Red เข้าใจว่าเป็น Anodize เพราะว่ามันเหมือนจะเป็นสีที่ ถูกเคลือบมาอย่างหนา ก็คืออารมณ์ประมาณชุบ ชุบสี นะครับ ซึ่งถ้าผมเข้าใจอะไรผิดต้องขออภัยในที่นี้ด้วยนะ แต่ว่ามองสองอันนี้คือมันต่างกันชัดเจนมากๆครับ วิธีการเคลือบสีมัน มันไม่เหมือนกันเลยนะครับ ของของ Jet Black ก็จะเป็นแบบลักษณะที่ เหมือนสีมันกลบเนื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าของเจ้าสีมิ้นท์นี่คือแบบมันโชว์เนื้อชัดเจนอะเนาะ ซึ่งผมชอบแบบ สีมิ้นท์มากกว่านะครับ ชอบสีอ่อนมากกว่า แต่ว่าประเด็นมันไม่ใช่เรื่องสีนะวันนี้แค่โชว์เฉยๆนะครับ ประเด็นที่เราจะพูดก็คือผมแอบเห็น Z Flip เจ็ด คนที่เขาขายมือสองกันหลายๆคน มันมีจุดที่ตรงนี้มันขึ้นเงา นะครับ ผมก็เลย ตั้ง question ว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเงา ทำไมถึงขึ้นเงา คราวนี้ถ้าจุดนี้ขึ้นเงา มันต้องเกิดการบีบอัด มากๆ เพราะว่าถ้าเกิดจุดที่ body โลหะจะถูกเสียดสีให้มันขึ้นเงาได้ body ชุบสีเกิดเสียดสีให้มันขึ้นเงาได้ จากเดิมที่มันเป็นสีเรียบๆนะครับ หรือว่าอันเนี้ยสีเรียบอันนี้ชัดเจนมาก แล้วถูให้มันเงา นะครับ มันไม่ง่ายนะ อ่ะ ผมก็เลยลองดูว่าเวลาเราจับรุ่นนี้จับยังไง จอไม่เช็ดสักครู่นะครับ อาจจะไม่เนียบนะ <laughs> ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนฟิล์มละ โอเคนะครับ ก็ ผมจับแบบนี้ อ่า ผมจับแบบนี้ผมก็เลยบอกโอเค เคลียร์ คุณเห็นนิ้วผมใช่ไหม คุณเห็นนิ้วกลางข้าง ซ้ายผม อยู่ตรง ตรงนี้พอดี นะครับ ส่วนมือซ้ายอยู่ตรงนี้พอดี คราวนี้ผมเปลี่ยนเป็นมือขวา นะครับ เอ้ย นิ้วผมอยู่ตรงนี้พอดี แสดงว่าจุดที่มันเกิดการเสียดสีคืออยู่ตรงบริเวณตรงนี้ เหนือขีดสัญญาณของชิ้นล่าง และใต้ขีดสัญญาณของชิ้นบนตรงนี้นะครับ เอาคราวนี้มาดู Z Flip เจ็ด สีมิ้นท์ดีกว่า เพราะว่ามันจะเห็นค่อนข้างจะเห็นภาพชัดเจนกว่านะครับ สีมิ้นท์ตัวนี้นะครับผมก็ เรียกว่าติดกันรอยสี่จุดแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ก่อนที่จะติดเนี่ย ให้ดูสภาพ อันนี้ผมติดไฮโดรเจลไว้เนาะ เพราะฉะนั้นไม่มีคราบอยู่แล้วนะครับ สบายใจได้ คุณเห็นความขึ้นเงานิดนึงไหมเอ่ย ถ้าไม่เห็นขออภัยนะ ผมพยายามจะให้เห็นที่สุดนะครับ อ่ะ ตรงไหนครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ มันเหมือนมันถูกขัดขึ้นมานิดนึง มันไม่ใช่รอยลงเนื้อนะ ดูดีนะ มันไม่ใช่รอยขูดนะ มันเป็นรอยเหมือนถูกเกินเกิดการเสียดสี นะครับ มันต้องแล้วแต่มุมเนี่ยประมาณตรงเนี้ย นิดนึงนะครับ แล้วก็ชิ้นอื่นก็เป็น เดี๋ยวให้ดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับตรงนี้ครับ มันถูกเกิดการขัดแล้วก็เสียดสี นะครับทำให้ อ่าเคสที่เป็นไม่ว่าจะเป็นยางหรือว่าจะเป็นพลาสติกเนี่ยมาถูกับ body ที่มันเป็นเหมือนเหมือนผิวทราย และเหมือนเนื้อมันจะถูกเนี่ยเห็นไหมสะท้อนตรงนี้ครับ นิดหนึ่งนะตรงนี้นะครับ ชัดเจนนะว่ามันถูกเสียดสีมา ซึ่งผมก็ลองใส่เคสดู มันมันตรงมากจริงๆ สักครู่นะครับ โอเค อันนี้ผมก็ไม่ใช่เคสที่ที่มันขูดมือถือนะ แต่ว่าผมลองใส่เคสที่ผมมีอยู่ นะครับ ยางเมื่อมาโดนขอบโลหะ นะครับ อันนี้คือยางยิง dot เนาะ โอกาสที่ยางยิง dot มันจะเสียดสีนี่ยากมาก เพราะว่าการยิง dot คือการกระจายตัวของ ของผิวสัมผัสให้มันยึดเกาะตามช่องระหว่าง dot นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะยางเงาเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะเกิดเป็นการขึ้นเงาได้สูงนะครับ ผมจับแบบนี้ผมก็กาง พับ กาง เห็นไหมครับ ว่าจุดที่เราจับแน่นๆมากๆ ด้วยความที่ body มันบางลงทำให้เราอ่ะเกิดการบีบมากขึ้น เกิดการจับที่มั่นคงขึ้น เพราะว่าเรากลัวว่ามือถือมันจะตกนะครับ คือก่อนหน้านี้มือถือมันหนาเนาะ เราไม่ต้องจับแน่นมากก็ได้เพราะว่ามันหนา แต่พออันนี้มันบางเนาะ เราก็ต้องพยายามจับให้แน่นขึ้น อันนี้ส่วนตัวผมนะ ซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนก็มีความรู้สึกนี้เหมือนกันแหละ เพราะว่ามันบางลงเนาะ เราต้องจับให้ระวังมากขึ้น แล้วก็เปิดปืด สังเกตมือเราจะไม่อยู่แค่ชิ้นเดียว มันจะลามไปถึงชิ้นบน แล้วก็เกิดการที่เคสมันขยับดุกดิกดุกดิกได้ แล้วก็เกิดการขัด โดยเฉพาะเคสที่มันจะเป็นยางเงาแบบเนี้ย ในตรงข้อต่อนี้นะครับ กรณีของลิงเก้ตัวนี้ ผมมองออกแบบมาดีนะ ผมมองออกแบบมาดี แต่ว่าก็ยังมีส่วนที่มันเงาตรงนี้นิดนึง ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม ชิ้นล่างเขายิง dot แต่ชิ้นบน ยิง dot แค่ข้อ แล้วก็ตรงนี้เป็น สีเปลือย ผมก็ไม่ทราบผมก็งงเหมือนกันนะเรนเก้ตัวนี้เนี่ย นะครับ ยิง dot แล้วก็ใส อันนี้ก็งงๆเหมือนกันว่า ทำไมทำไมถึงไม่ยิง dot ให้หมด นะครับแต่ว่าเคสอื่นที่เป็นเคสพลาสติกอะครับก็สังเกตเลยว่าเขาจะเป็นเคสแบบผิวเรียบๆผิวเงาๆผิวใสๆ ลักษณะประมาณนี้ก็สันนิษฐานกันเลยว่า มันอาจจะทำให้มือถือเราเป็นรอยได้เพราะฉะนั้น แนะนำอย่างนี้ว่า อาจจะไม่ต้องติดตัว กันรอยตรงขอบๆตรงนี้ทั้งตัวก็ได้นะครับแต่ว่าติดในตรงข้อต่อนี้ไปก่อนกรณีที่คุณจะใส่เคสจีนหรือเคสอะไรก็แล้วแต่ที่ผิวมันเป็นผิวแบบใสๆยางใสๆเนาะ สันนิษฐานว่ามันอาจจะทำให้มือถือเราเป็นรอยตรงข้อต่อตรงนี้ทั้งสี่จุดได้ก็เอาเศษฟิล์มนะครับที่เป็นกลุ่ม hydrogel ที่คุณมีอยู่ที่บ้านถ้าเคยใส่ฟิล์มมาติดที่บ้านอยู่แล้วเนาะก็เอามาตัดนะครับโดยความกว้างนะครับก็อยู่ประมาณสัก สี่ถึงห้า มิลนะครับแล้วก็ ความยาวนะครับความยาวตรงนี้นะครับก็ประมาณสัก จากขีดเนี้ยนะถึงขีดสัญญาณตรงตรงนี้นะครับถึงถึงตรงขีดรับสัญญาณมือถือตรงนี้ก็ผมมองว่าแค่นี้เพียงพอเพราะว่ามันจะได้ไม่เลยไปโดนปุ่มพวกสแกนนิ้วนะครับแล้วก็จะซ่อนอยู่ในเคสพอดีเนี่ยพอใส่แล้วก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับเห็นไหมว่าเนี่ยตัวตัวฟิล์มเนาะอยู่จากข้อต่อนี้ถึงตรงขีดสัญญาณพอดีมันก็จะไม่แบบ ไม่เด่นนะครับก็อำพรางได้พอดีนะครับส่วนตรงข้อต่อตรงนี้นะครับตรงบานพับตรงนี้ติดหรือไม่ติดก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดติดอ่ะมันจะเกิด อาการที่เรียกว่ากางไม่สุดนิดนึง นะครับเห็นว่ากางไม่สุดนิดนึงนะครับมีบ้างมีบ้างแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะแต่ถ้าใครว่าโอเคจะไม่ติดก็ได้คือผมเมื่อก่อนผมไม่ค่อยติดหรอกนะครับเนี่ยอันนี้ก็ก็ติดเหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะบางกว่าสังเกตว่า กล้องไม่ค่อยโฟกัส สักครู่นะครับ สังเกตว่าพอพอเรา พอเราไม่ติดเนี่ยเอ้ยพอเราเขาติดบางเนี่ยมันมันกางได้ตรงขึ้นตรงกว่านะครับแต่ว่าของไอ้เจ้าสีมิ้นเนี่ยผมติดแบบหนาเนาะมันก็กางได้แค่นี้นะครับก็อันนี้แล้วแต่เลยแต่ผมติดผมชอบอย่างหนึ่งคือเวลาผมจับผมจับแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นการที่ของเดิมมันเป็นสีอลูมิเนียมเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะลื่นได้แต่ถ้าเกิดเป็นผิวเงาอ่ะผมชอบที่ว่ามือเราลายนิ้วมือเรามันจะจะเรียกว่าทัชตัวผิวเงาแล้วมันจะกัดลื่นได้ดีกว่าก็รู้สึกว่าถือเงี้ยบางทีมั่นใจกว่านะครับก็เลยเลือกติดผิวเงาตรงนี้ไปอันนี้ก็แล้วแต่คนได้เลยเนาะก็คลิปนี้ก็มามาแชร์กันว่า Z Flip เจ็ด เนี่ยมันจะมีอาการตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครก็ ที่ใช้ Z Flip เจ็ด เนี่ยอยากสนใจอยากจะซื้อ Z Flip เจ็ด ก็แนะนำว่าเอาเศษฟิล์มสติ๊กเกอร์มาติดตรงนี้นิดนึงแต่ขอสติ๊กเกอร์เกรดดีหน่อยหรือว่าฟิล์ม hydrogel ที่เป็นเศษเหลือๆนะครับมาติด ไว้ สี่จุดสี่ มุมก็ทำให้มือถือเราไม่มีรอยกรณีถ้าเป็นอย่างนี้ถามว่ามีผลต่อราคามือสองไหม จริงๆผมมองว่า เรื่องของรอยประมาณลักษณะขึ้นเงาหรือว่าที่ไม่ได้ขูดลงเนื้อขูดแบบเนื้อบิ่นหรือขูดสีหายอย่างเงี้ยผมมองว่าไม่ได้มีผลต่อราคามือสองนะส่วนตัวผมนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการใช้งานปกติการที่ใส่เคสแล้วไม่มีรอยของเคสยางเสียดสีกับ body โลหะเลยก็ยากมากเพราะว่าการที่ยางมาเจอกับโลหะเนาะมันย่อมเกิดการขัดกันอยู่แล้วนึกออกไหมเวลาเราจับอะเรามีการบีบบีบบีบแล้วก็มีฝุ่นลงไปบ้างอะไรบ้างมันมันต้องมีอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ ใครที่บอกว่าเคสกัดผมยางกัดโลหะไม่ได้แต่มันเกิดการเสียดสีได้นะครับซึ่งเกิดรอยลักษณะจากการเสียดสีมากกว่าซึ่งผมมองว่าในเรื่องราคามือสองไม่ควรจะเป็นประเด็นด้วยซ้ำเพราะว่ามันก็ เจอกันเยอะแยะมากมายณวันนี้คุณลองส่องในคนที่เขาขายตัวมือสองก็ได้นะครับของรุ่นนี้เนาะก็จะเจอลักษณะประมาณนี้ทั้งนั้นส่วน ซี โฟร์ ผมคิดว่าไม่เจอเพราะว่าอย่างนี้ครับ ซี โฟร์ เนี่ยอ่า ซี โฟร์ เจ็ด เนาะ ผมมองว่าอันนี้เป็นเป็น ซี โฟร์ เนาะแล้วผมกางอันนี้นะครับจุดที่ ซี โฟร์ กลางเนี่ยมันเราจะกางตรงนี้ตรงตรงสันนี้มากกว่าผมคิดว่า อ่าด้วยความที่พื้นที่จับมันใหญ่อะครับมันก็ไม่ได้มีประเด็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็เราก็ไม่ต้องบีบตรงข้อต่อของ ซี โฟร์ แบบนี้ด้วยเพราะ ซี โฟร์ กลางอันนี้ใช่ปะแล้วก็ปิดนะครับเพราะฉะนั้นจุดที่คิดว่ากลางบ่อยสุดน่าจะเป็นแถวๆเนี้ยซึ่งจุดตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดที่มันจับแน่นอยู่ละมันจะไม่ได้แบบเกิดการแบบ สวิงขึ้นสวิงลงเพราะฉะนั้น ซี โฟร์ ผมคิดว่าไม่น่ามีประเด็นนี้นะครับในเรื่องของตัวที่เป็นข้อต่อของ body ที่เกิดการขึ้นเงาจากการขัดของเคสนะครับแนะนำว่า เคสพลาสติกหรือว่าเคสยางได้ทั้งคู่แต่ว่าติดกันรอยขอบๆไปก่อนก็ดีนะครับประมาณนี้สำหรับ Galaxy Z Flip เจ็ด นะครับใครจะหารุ่นนี้มาซื้อมาใช้งานก็แนะนำว่าซื้อได้ไม่มีปัญหาหนักๆนะครับยกเว้นเรื่องกล้องเพียงอย่างเดียวที่กล้องอะมันดูไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ก็อาจจะต้องมีการใช้ฝีมือหรือใช้โหมดโปร นิดหนึ่งเป็นแค่อย่างเดียวผมมองประเด็นหลักนะในเรื่องของสัญญาณ จี พี เอส เนี่ย ไม่ได้สวิงแล้วคือ อ้าวเรื่องว่าไม่ได้สวิงก็คงจะไม่ได้มันมีอยู่น้อยมากๆนะครับเรื่องการกินแบตเมื่อปล่อยอินเทอร์เน็ตเนี่ย อารมณ์ประมาณสักชั่วโมงละ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าไม่ได้แย่แต่กรณีที่มัน cool down มันก็ cool จริงๆทำให้แบตเตอรี่ a long a day ผมใช้ในสี่ชั่วโมงต่อวันนะครับในการทำงานก็ อยู่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง บนการเปิดจอห้าชั่วโมงก็ถือว่าเรียกว่า perfect เลยในเรื่องของแบตเตอรี่ก็เป็นมือถือที่ประทับใจมากณวันนี้นะครับขอบคุณที่รับชมมากๆเลยใครมีคำถามอะไร Z Flip เจ็ด ก็สามารถคอมเมนต์มาถามใต้คลิปได้เลยสวัสดีครับ